โอ้ บานแล้ว เก็บดอกบานไปก่อน นี่ โอ้ ฮะ ฮะ โอ้ขาเขาติดมา ดอกนี้ก็ต้องเก็บไปแล้ว นี่ อุ้ย ตรงนี้ยังไม่โตเลยค่ะ เนี่ย ยังเล็กๆอยู่ เนี่ย ดอกเขายังเล็ก วันนี้ฝนตก ดอกยังเล็กอยู่นั่นนะคะ วันนี้ฝนตกเขาอาจจะโต โอ้ ดอกเล็ก โอ้ดูกำลังเกิด โอ้กำลังเกิด โอ้โห โอ้ กำลังเกิดเยอะเลย ดูตรงกลุ่มนี้ค่ะเนี่ย แล้วก็แตกอยู่ตรงนี้ แล้วกลุ่มนี้ นี่ค่ะ เนี่ย นี่ โอ้ นั่นน่ะ เหมือนกับเม็ดฝน เหมือนเม็ดฝน ดีจัง ดีใจนะเนี่ย ดูค่ะ ดูตรงเนี้ย เนี่ยค่ะที่แตกๆเนี่ย เนี่ย มาตรงนี้ พอมองไหม โอ้ยเนี่ยค่ะที่แตกๆเนี่ย ในกล้องอาจจะมองไม่เห็น ดูเนี่ย โอ้จะได้เก็บเยอะอีกแล้ว ไหนดูทางนี้สิ ทางนี้ก็ยังไม่โตค่ะ นั่นน่ะ เนี่ย นู่นน่ะ ที่แตกๆต้องเป็นเห็ดดันขึ้นมานะ ค่ะ โอ้ยดีใจ กลุ่มนั้นเยอะเลย ไปดูตรงนี้สิ อันนี้ก็น่าจะใช่ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีไม่ใช่ อาจจะเป็นนกเขี่ย นกตัวดำๆ ตรงแถบนี้ยังมองไม่เห็นค่ะ ตรงจุดเนี้ย นี่ค่ะ นี่ โอ้ เก็บดอกนี้ไปก่อน นะคะที่แตกๆอยู่เนี่ย โอ้โฮ ก็คิดว่าใช่นะ นั่นใช่จริงๆ เขากำลังจะเกิดอีก อยู่ตรงนี้อีกค่ะ ว้าย ตรงนี้ก็มีเป็นเห็ดจัมโบ้ ส้มเยอะมาก ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า sour grass ถ้าหากถอนไปปลูกในกระถางต้นจะใหญ่ค่ะ แล้วปลูกง่ายด้วย เพราะว่าให้พี่ที่เดินป่าด้วยกันนะคะเขาถอนไปปลูกใส่กระถางแล้ว ลองถอนไปปลูกใส่กระถางไว้เก็บกิน มันจะเปรี้ยวๆนะถอนสัก เอากอนี้ดีกว่า นี่กอนี้ นี่ถอนกอนี้ อ้าว ขาด รากขาด ปลูกง่ายๆค่ะ เนี่ย รากขาด มีคนเอาเสื้อผ้ามาทิ้ง เขาอาจจะทิ้งใส่ไว้ในกล่องเนี่ยนะคะ แล้วคนก็มารื้อเป็นเสื้อยังดีๆอยู่เลยนะคะ เนี่ย เป็นเสื้อหนาว อันนี้เป็นเสื้อหนาวเด็ก ยังดีๆอยู่เลย นี่ก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ เนี่ย ส่วนอันนั้นไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วก็ยังมีอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่รู้ แล้วก็ตัวนี้ โอ้โห เลอะอก ดูเอามาทิ้งค่ะ เขาอาจจะเอาวางใส่ไว้ในกล่องนั้นแต่คนรื้อไงค่ะ เสื้อยังดีๆอยู่นะ เขาน่าจะเอาไปใส่ตู้บริจาค ส่วนในถุงนี้นะคะ มันจะเป็นขนม เนี่ย โอ้โห ขนมเยอะเลย ขนม แล้วก็อะไรไม่รู้อันเนี้ยค่ะ อ๋อ ยาสีฟัน แล้วดู อันนี้เป็นช็อกโกแลต ยังดีๆอยู่เลยนะคะเนี่ย ดูน่ะ ขนมเยอะเลย แล้วก็อะไรอีก มีทิชชู่ แล้วก็อันนี้เป็น โห เป็นขนม ขนมทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ นู่นน่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรค่ะ มันเป็นซองๆ โอ้ ขนมทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ ที่เก็บมามื้อเช้าเด้อค่ะ ขูดขาละบาดนี่ จะเอาไปแกงใส่ใบหญ้าส้มน่ะ เด็ดใบหญ้าส้มมานิดเดียว ส่วนอันนี้จะเอาไปใส่กระถางค่ะ ขูดลงนี่โลด เก็บมาเมื่อเช้า สวยมากเลย ดอกสวย ชอบมากค่ะ ชอบจริงๆ ชอบเห็ดถั่ว ขูดขา ขูดขาแล้วจะเอาไปแกง จะแกงใส่ใบหญ้าเปรี้ยวค่ะ ขูดเลยนะ นี่ไม่เน่า โอ้ย ตกใจเลย เวลามีดังกุ้งกุ้งกิ้งกิ้งมา บางทีสะดุ้งโหยงเลย เมื่อก่อนจะขูดแบบเนี้ยค่ะ ขูดแบบนี้ดีกว่า ดอกขนาดนี้น่ะ สังเกตแล้วค่ะ เนี่ย ถ้าตูมแบบเนี้ย หรือแบบนี้ เก็บมาแล้วแช่ตู้เย็นไว้ 1 วันยังได้เลยค่ะ เมื่อก่อนนึกว่าพอเก็บมา ไม่ว่าตูมไม่ว่าบาน ถ้ายังไม่รีบทำจะกลายเป็นดอกหมึกหมด มันไม่ใช่ค่ะ ดอกขนาดนี้แช่ตู้เย็นเอาไว้ทำวันรุ่งขึ้นได้ ไปดูในวิดีโอที่เมืองไทยปลูกเห็ดถั่วฝรั่งเนี่ยค่ะ หู ปลูกได้งามมากเลย ปลูกได้งามจริงๆ คราวนี้ก็จะเอาไปล้าง แล้วก็จะแกงนะคะ ในหม้อก็มีกระเทียม ตะไคร้ แล้วก็พริก ใส่พริกแค่ 3 เม็ด เพราะว่าพริกนกนี่เผ็ดมากๆ เลย เดือดจนตะไคร้เป็นสีนี้นะคะ เท่ากับได้ซดน้ำต้มตะไคร้ด้วย จากนั้นก็ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลย จะไม่ใส่ปลาร้านะคะ นี่ รอให้เดือด ต้องให้เดือดประมาณ 15 นาทีนะคะ หลังจากที่ใส่เห็ดถั่วลงไปเนี่ย รอแกงเห็ดอยู่ก็ตัดพาย แอปเปิลพายค่ะ นี่ ชิ้นเนี้ย ตัดอีกชิ้นหนึ่ง นานๆถึงกิน ไม่ชอบกินพาย ถ้านึกอยากถึงจะซื้อมา โน่น กัดกันแล้วแมว นี่ค่ะ ตักเยอะ ตักเยอะไป เขาหั่นชิ้นแอปเปิลหนาไปค่ะ คราวนี้ก็ไปดูแกงเห็ด นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เทออกจากหม้อ ไม่เหลือติดหม้อสักชิ้นหนึ่ง หมายถึงว่า อันนี้เป็นไอจากความร้อนของแกงนะคะ ที่อยู่ขอบถ้วยเนี่ย เป็นไอจากความร้อนของแกงนี้นะคะ ใบหญ้าส้ม หายไปหมดเลย มันเป็นธรรมชาติของใบผักที่มีรสเปรี้ยวนะคะ พอโดนความร้อนจะเปลี่ยนเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะ ชิม หวาน เห็ดนะหวานหวานค่ะ อร่อยเหมือนกับกินแกงเห็ดฟางเลย นี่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 ใบหญ้าส้ม ใบหญ้าเปรี้ยวนะคะ ยังร้อนอยู่ ยังร้อนอยู่ โห จะชิมไม่ได้ไหมเนี่ย ยังร้อนอยู่เลยค่ะ หวานจังเลย รสชาติไม่ต่างกับแกงเห็ดฟาง ซดน้ำ ชอบซดน้ำค่ะ โอ้ ชื่นใจ อีกสักคำ ที่ดำๆนั้นไม่ใช่ว่าสกปรกนะคะ ขาเห็ดขูดออกตัดออกแล้วก็ยังมีที่เป็นสีดำนั้นเป็นธรรมชาติ เนี่ยเหมือนเห็ดฟาง เหมือนมาก เห็ดถั่วนั้นมีโปรตีนสูงนะคะ ไม่ใช่ว่าชื่อถั่วแล้วโปรตีนสูงไม่ใช่นะคะ เขาทำวิจัยออกมาแล้วมีโปรตีนสูงแล้วก็เป็นเห็ดที่เป็นเห็ดยาด้วยค่ะ เขาบอกช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วย อร่อยชื่นใจ แล้วตะไคร้สดๆ จากบ้านเพื่อนค่ะ สดๆ เหมือนกับกินน้ำตะไคร้ด้วย แล้วอันนี้คือพริกนกนะคะ ไหนล่ะ ขนาดใส่ลงมา 3 เม็ดนะ 3 เม็ดคือทิ้งลงเป็นเม็ดๆ เลย ยังเผ็ดเลย หาไม่เจอแล้วค่ะ ยังร้อนๆ อยู่นะ พอเอาช้อนคนไปคนมา นี่ไงพริกนก อร่อย ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขสมหวัง อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ